เปิดคำอวยพรแม่แอฟทักษอรอวยพรหนุ่มนนกุลเนื่องในวันเกิดของหนุ่มนนกุลนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ครบรอบวันเกิด 28 ปีแล้วค่ะ แน่นอนว่าทางด้านพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างนนกุลชานนท์เนี่ยก็ได้รวมตัวเหล่าบรรดาแฟนคลับฉลองวันเกิดกันอย่างอบอุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ และปีนี้ก็ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แน่นอนว่าปีนี้ 2 คนที่สำคัญที่ไม่พลาดเลยที่จะมา นั่นก็คือแม่แอฟทักษอรหวานใจ และลูกสาวคนสวยอย่างน้องปีใหม่ของแม่แอฟนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าทั้งคู่เนี่ยก็ได้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับหนุ่มนนกุลด้วย ซึ่งในบางช่วงบางตอนเนี่ยน้องปีใหม่และก็แม่แอฟทักษอรได้อวยพรวันเกิดหนุ่มนนกุลว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยมีเซอร์ไพรส์จริง
อุ้ยเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้
Happy Birthday ค่ะพี่นนท์
Happy Birthday ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้ทำเลยนะคะ ขอให้ได้งานดีๆ สนุกๆนะคะ ให้แฟนคลับได้ติดตามชมกันเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ พบเจอแต่คนดีๆ คนน่ารักแบบเราสองคน <laughs> ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีเรื่องให้ยิ้มทุกๆวันเลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Happy Birthday
ครับ
หุย น่ารักมากเลยอ่ะ แต่ผมรู้สึกว่า มันจะจบแค่นี้ไม่ได้ครับ
อ๋อนี่คือเราจบแล้วเหรอเกม
ยังไม่จบยังไม่จบสำหรับ part นี้สำหรับ part นี้ ขอเสียงกรี๊ด ดังๆ ให้กับ พี่แอฟทักษอรแล้วก็น้องปีใหม่ด้วยครับ
อ้าวไฟดับแล้ว
จุดไฟอีกนิดสวัสดีครับพี่แอฟครับ สวัสดีครับน้องปีใหม่ครับ เดี๋ยวจุดไฟอีกนิดนึงนะครับ ค่อยๆนะครับ
เอาแล้ว
อุ้ยเค้กน่ารักมากเลย
เอาละมีคนน้ำตาคลอแล้วตอนนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่แอฟขึ้นนะครับเชิญนะครับพี่แอฟ โอ้น่ารัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ร้องเพลง Happy Birthday ให้กับนนกุลหน่อยได้ไหมครับ Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Day to you
อย่าดอมครับอย่าดอม
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณน้องปีนะครับขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณครับ นนกุลครับ ก่อนที่จะเป่าอธิษฐานได้ครับ
ครับ
ครับ อธิษฐานว่าอะไรครับ
บอกไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่เป็นจริง
ว้าว เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ อยากขอให้เดี๋ยวเก็บให้
อ๋อตัดแบ่งเลยไหม
น่ากินมากเลยน่ารักมากเลย
เออ เพลงนี้ผมอยากให้ มีคนร้องไห้ด้วย แต่ฉันก็รู้ว่าใจของฉันลองสักท่อนนะครับ จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก แค่ของเธอรู้ไหม คำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ มันจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว สบายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันอยากจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
ล่าสุดค่ะทางด้านแม่แอฟก็ได้เขียนส่งตรงไปถึงหวานใจ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยสังเกตเห็นว่าหนุ่มนนกุลชานนท์สะกดคำว่าอวยพรผิดใต้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งก็มีเนื้อหาเป็นการกล่าวขอบคุณความน่ารักและกำลังใจดีๆจากเหล่าบรรดาแฟนคลับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมาที่ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะหนุ่มนนกุลเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพแล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าขอบคุณสำหรับทุกของขวัญทุกคำอวยพรครับช้าหน่อยจัดเรียงรูปเยอะเมื่อแม่แอฟเห็นอย่างนั้นแล้วแม่แอฟก็ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์หวานใจหนุ่มนนกุลว่าทุกคำอวยพรครับคุณครูแก้ให้นะคะนักเรียนซึ่งแน่นอนว่างานนี้นอกจากจะทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับของทั้งคู่ฟินหนักมากๆแล้วจนต้องเข้ามากดไลค์ให้กับความน่ารักของทั้งคู่กันแบบรัวๆทุกคนเนี่ยก็ยังสาดโมเมนต์ชื่นชมและเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งสองคนมีความหวังดีแถมยังใส่ใจซึ่งกันและกันอีกด้วยในทุกๆรายละเอียดเลยจริงๆน่ารักหนูอ่านแล้วเขินนะคะคุณครูว้าวคุณครูใส่ใจสุดๆคุณครูฝ่ายปกครองมาเองคุณครูครับนักเรียนจะถูกทำโทษไหมครับคุณครูทำไมน่ารักอ่ะคุณครูก็น่ารักเกินเป็นต้น แน่นอนว่าเพิ่งจะผ่านวันเกิดของหนุ่มนนกุลซึ่งอายุครบ 28 ปีนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆค่ะแน่นอนว่า2คนนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแม่แอฟทักษอรและทางด้านน้องปีใหม่นั่นเองค่ะก็ได้ถือเค้กพร้อมกับยังทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับหนุ่มนนกุลในงานวันเกิดของหนุ่มนนกุลอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวละค่ะอย่างล่าสุดนะคะทางด้านหนุ่มนนกุลเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำอวยพรนั่นเองค่ะซึ่งทางด้านหนุ่มนนกุลเนี่ยก็ได้พิมพ์คำว่าอวยพรผิดทางด้านคุณครูอย่างแม่แอฟทักษอรเนี่ยก็ได้เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าแก้คำอวยพรให้แล้วนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะแม่แอฟยังไงทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็ขอร่วมอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มนนกุลขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะงานปังๆทุกปีค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ